วาเสฏฐะและภารทวาชะ ก็พวกศากยตระ ยังต้องเป็นผู้โดยเสด็จ พระเจ้าปเสนทิโกศล อยู่ทุกๆขณะ และพวกเจ้าศากยะ ต้องทำการนอบน้อมกราบไหว้ต้อนรับ อัญชลีกรรมสามีจิกรรมในพระเจ้าปเสนทิโกศลอยู่ วาเสฏและภารทวาชะ ด้วยประการดังที่กล่าวมานี้แล พวกเจ้าศากยะยังต้องกระทำการนอบน้อม กราบไหว้ต้อนรับอัญชลีกรรมสามีจิกรรมอันใด อยู่ในพระเจ้าปเสนทิโกศล แต่ถึงกระนั้น ที่นอบน้อมกราบไหว้ต้อนรับอัญชลีกรรมสามีจิกรรมอันนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ยังทรงกระทำอยู่ในตถาคต ทั้งที่รู้อยู่ว่าตถาคต บวชมาจากตระกูลเจ้าศากยะ เจ้าศากยะยังต้องเคารพพระเจ้าปเสนทิโกศลแต่พระเจ้าปเสนทิโกศลเคารพพระพุทธเจ้า อืม นะ ด้วยทรงถือว่า พระสมณโคดมเป็นพระชาติ สูงเรามีชาติต่ำกว่าสมณโคดมเป็นผู้มีกำลัง เรามีกำลังน้อย สมณโคดมมีคุณน่าเลื่อมใส มีคุณน่าเลื่อมใสน้อยกว่านะ มีศักดิ์